สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน วันนี้มีรู้จัก หุ้นลิสซิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เข้ามาในตลาดอย่างไม่นานนะครับเข้ามาประมาณปลายปี 63 นะครับ ก็คือหุ้น MICRO นะครับ บริษัท ไมโครลิสซิ่ง จำกัดมหาชนนะครับ ก็ทำธุรกิจลิสซิ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้แปลกๆจากคนอื่นนิดนึงก็คือจะให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ รถบรรทุกมือสองและสินเชื่อประเภทอื่นที่มีรถบรรทุกมือสองเป็นหลักประกันนะครับ ก็ อาจจะค่อนข้างจะยูนิคนะครับ ก็ อาจจะถนัดเฉพาะทางนี้นะครับ MICRO มี ผู้ถือหุ้น อันดับหนึ่งก็คือ ธรรมศักดิ์อัญญาวัฒน์นะครับ 23.41% นะครับ ก็ ผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นตระกูลอัญญาวัฒน์ทั้งหมดนะครับ เรามาดูงบการเงินของ MICRO จนถึง ไตรมาส 1 ปี 67 กันนะครับ MICRO สินทรัพย์ตั้งแต่ปี 63 ถึงปี 67 ก็สินทรัพย์เพิ่มขึ้น มีปีที่แล้วนะครับลดลงนิดหน่อยนะครับถ้าเทียบปี 65 นะครับ ปัจจุบันมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 5,310 ล้านบาทนะครับหนี้สิน ก็ ปัจจุบันลดลงนิดหน่อยนะครับจากปีที่แล้วปัจจุบันมีหนี้สินอยู่ที่ 3,183 ล้านบาทนะครับ เรามาดูรายได้รวมกันนะครับ MICRO ถ้าดูแล้วมีรายได้รวมเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับตั้งแต่ปี 63 ที่เข้าตลาดเป็นมานะครับ ปีที่แล้วได้สูงสุดเลยนะครับ919 ล้านบาทนะครับปัจจุบันสิ้นไตรมาสปี 67 นี่ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีรายได้รวมอยู่ที่203 ล้านบาทนะครับ เรามาดูกำไรสุทธิกันนะครับ MICRO ปี 63 64 65 มีกำไรปีนะครับแต่ปีที่แล้วนี่ขาดทุน52 ล้านบาทนะครับ ปัจจุบันไตรมาสแรกปี 67 ขาดทุนอยู่ที่ 5.99 ล้านบาทนะครับ เรามาดู ROA กันนะครับ Return on Asset นะครับโดยการนำกำไรสุทธิหารด้วยสินทรัพย์นะครับซึ่งจะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพในการบริหารสินทรัพย์ ของ MICRO นะครับค่าที่เหมาะสมอยู่ระหว่าง 12 ถึง 15% นะครับ แล้วก็ ROA MICRO ค่า ROA ยัง ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับปัจจุบันอยู่แค่ 1.94% นะครับ ค่าตัวต่อไปก็คือ ROE นะครับ Return on Equity นะครับ ก็คือนำกำไรสุทธิหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ โดย ROE ไม่น้อยกว่า 15% จะถือว่าเป็นหุ้นที่สร้างกำไรได้สูงนะครับ ก็ MICRO ก็ยังทำได้ไม่ดีนะครับ ปัจจุบันติดลบอยู่ที่ 3.21% นะครับ เรามาดูราคาล่าสุดกันนะครับ MICRO ในปี 64 ราคานี่เคยพุ่งไปถึง 8 บาท 15 สตางค์นะครับ ปัจจุบันณวันที่ 17 พฤษภาคมปี 67 ราคาอยู่ที่ 2 บาท 10 สตางค์ PE ก็ยังไม่อยู่ในเกณฑ์นะครับ PE ที่ดีก็ไม่เกิน 18 เท่านะครับ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนะครับ ปัจจุบันมีมูลค่าอยู่ที่ 2 บาทนะครับ ก็ ราคาปัจจุบันนี่ใกล้เคียงกับ Book Value มากแล้วครับ ก็ต่างกันแค่ 10 สตางค์นะครับ เรามาดูอัตราส่วนเงินปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ MICRO นี่ตั้งแต่เข้าตลาดมาก็ปีปันผลทุกปีนะครับ ปี 64 ปันผลอยู่ที่ 67 0.67% นะครับ ปี 65 1.79% ปี 66 1.65% นะครับ เรามาดูปันผลเป็นจำนวนเงินกันครับ ปี 64 ปันผลอยู่ที่ 6 สตางค์ครับ 658 สตางค์ และ 664 สตางค์ครับก็ ช่วงนี้ธุรกิจไม่ค่อยดีนะครับ ธุรกิจ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ธุรกิจทางด้าน leasing ก็จะ drop ลงมาแล้วก็ดอกเบี้ยยังแพงครับ แต่ว่า หุ้นของธุรกิจ leasing นี่ต่ำมากนะครับ ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดสนใจก็นำไปศึกษาต่อได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ